ต้อนรับเข้าสู่คลิปเยี่ยมชมโครงการค่ะ วันนี้พามาอยู่ที่ ยูนิโอ ทาวน์ ลำลูกกาคลอง สี่ ค่ะ ซึ่งถ้าใครได้ยินแบรนด์ที่ชื่อว่า ยูนิโอ ทาวน์ นะ คุณต้องรู้ไว้เลยว่าเขาจะมีคอนเซปต์หลักอยู่ สาม อย่างก็คือใกล้ คุ้มแล้วก็ครบ ซึ่งที่นี่ก็มีครบทั้ง สาม อย่างนั่นเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ความใกล้กันก่อน ความใกล้ของที่นี่ก็คือ location ค่ะ ด้านหน้าของโครงการเนี่ยติดถนนเลียบคลองสี่นะคะ ลำลูกกาคลองสี่ ซึ่งเป็นถนนที่พัฒนาไปสูงที่สุดในย่านนี้เลยนะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยถนนสี่เลนค่ะ วิ่งไปที่ถนนใหญ่ลำลูกกานะคะ ห่างสักประมาณ หกร้อย เมตรเท่านั้นเอง จากนั้นก็เลือกได้เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายก็ไปวงแหวนกาญจนาภิเษกวิ่งไปสัก สาม กิโลเมตรกว่าๆ หรือว่าจะยูเทิร์นย้อนกลับไปที่ปากทางลำลูกกา ก็มีทั้งพหลโยธิน แล้วก็วิภาวดีรังสิตแต่ที่สำคัญมากๆก็คืออีกไม่กี่ปีค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ หมอชิดลำลูกกาจะสร้างเสร็จพร้อมเปิดให้บริการ คุณเอ๋ยสถานีสุดท้ายในตอนนี้นะคะ อยู่ที่คูคตค่ะ ลำลูกกาคลองสอง นอกจากการเดินทางที่สะดวกสบายแล้วนะคะ ลำลูกกาคลองสี่เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมของสิ่งอำนวยความสะดวกเลยแหละ ถ้าคุณวิ่งบนถนนใหญ่ลำลูกกามาช่วงนี้นะศูนย์บริการรถยนต์เนี่ยมีเกือบครบทุกยี่ห้อ ห้างสรรพสินค้าก็มี โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานก็มี แล้วพอเข้ามาในคลองสี่นะ โอ้โห คุณเอ๋ย ร้านค้าย่อย ร้านสะดวกซื้อ ตลาดสดขนาดใหญ่ ตลาด เอ ซี เคยได้ยินไหมคะ เนี่ย อยู่ถัดจากโครงการไป ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง เรียกว่าอยู่ตรงนี้เนี่ย ของกินของใช้ในชีวิตประจำวันหาง่ายมากๆ เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านกันดีกว่า ยูนิโอ ทาวน์ ลำลูกกาคลองสี่เนี่ยพัฒนาโดยบริษัท Helix จำกัดนะคะ เป็นบริษัทในเครือของอนันดา Development ค่ะ แม่ชื่อนี้การันตีเลยนะ ในเรื่องของความครบของ Facility ที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ลูกบ้านเนี่ย อย่างตรงเนี้ย สร้างเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ มีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่นะคะ สองชั้น ชั้นล่างเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือสระใหญ่ด้วย แล้วก็ข้างบนคุณสามารถขึ้นไปเล่นฟิตเนสได้ เสร็จแล้วก็มีห้องพักผ่อนเอาไว้พักผ่อนอิริยาบถเวลาวันว่างๆก็ได้ด้วยเหมือนกัน และส่วนด้านหน้าของคลับเฮาส์ค่ะ มองไปกว้างๆเลย สักประมาณไร่หนึ่งได้อะเป็นพื้นที่สวนค่ะ เรียกว่า Creative Park วันว่างๆเนี่ยน้องๆหนูๆลูกบ้านเนี่ยมาใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายจริงๆ ที่ ยูนิโอ ทาวน์ ลำลูกกาคลองสี่เนี่ยมีแบบทาวน์โฮมให้เลือก สาม แบบค่ะ ก็คือแบบ สอง ชั้น ซึ่งอันเนี้ยก็จะแตกแยกย่อยไปอีกเป็นแบบ หนึ่ง ที่จอดรถ แล้วก็ สอง ที่จอดรถ ถัดมาก็เป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น รวมจำนวนทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งโครงการ สามร้อยสาม ยูนิตค่ะ ส่วนวันนี้เราดูทาวน์โฮม สอง ชั้นแบบ สอง ที่จอดรถค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังนี้ชื่อว่าอามารีเขาเลยให้หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรเลย เพราะฉะนั้นจอดคู่ได้แบบสบายๆ ขนาดที่ดินนะคะจะเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบ ตารางวาขึ้นไปค่ะ ส่วนฟังก์ชันในบ้านก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ สาม ห้องน้ำ ก่อนจะเข้าไปบ้านนะคะ ขอให้ดู facade การตกแต่งบ้านด้านหน้าสักนิดนึง เป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ เน้นใช้สีเทาเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเทาอ่อนหรือว่าเทาเข้ม รวมถึงใช้สีน้ำตาลเข้ามาตัดด้วย เป็นวัสดุทดแทนไม้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย เรื่องปลวก เรื่องไม้ผุพังในอนาคตไม่มีอย่างแน่นอน แต่ว่าเรามองแล้วได้ความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ cozy มากขึ้น รวมถึงผนังชั้นสองเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่มากๆ เกือบทั้งผนังเลย มองเข้าไปแล้วเนี่ยทาวน์โฮมของเราก็ดูสบายตาจริงๆ ทีนี้เข้าไปดูข้างในค่ะ แหม ข้างนอกนี่ว่าดูสวยโปร่งสบายตาแล้วใช่ไหมคะ ข้างในบรรยากาศของทาวน์โฮมแบบอามารีของ ยูนิโอ ทาวน์ ลำลูกกาคลองสี่ ก็โปร่งสบายไม่แพ้กัน คุณดูค่ะ แสงธรรมชาติจากประตูหน้าบ้านแล้วก็ประตูหลังบ้านทำให้บรรยากาศทุกพื้นที่ในทาวน์โฮมหลังนี้เนี่ยโปร่งสบายทั้งหมดเลย แล้วคุณดู layout ด้านล่างค่ะ ให้เป็น Open Space ใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาอยู่อาศัยจริง คุณก็สามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย โต๊ะอาหารเนี่ย สามสี่ ที่นั่งหรือมากกว่านั้น ก็ยัง enjoy กันได้อย่างเต็มที่นะ แล้วก็ด้านนี้สามารถวางตู้เย็น แล้วก็มี pantry สำหรับเตรียมอาหารง่ายๆ หรือว่าเตรียมเครื่องดื่มก็ได้เลยนะ ด้านนี้มีห้องอเนกประสงค์ให้หนึ่งห้องค่ะ นี่อยู่ด้านหลังตรงนี้ ซึ่งสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุนะ จัดเป็นห้องนอนก็ได้นะ สะดวกสบาย ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ ห้องน้ำชั้นล่าง แหม ขึ้นมารอก่อนเลยนะคะ โอ้ยตายแล้ว คุณดูนี่ไง facade ด้านหน้าที่เราเห็นว่าเป็นผนังกระจกเกือบทั้งบาน มันอยู่ใน master bedroom ค่ะ โอ้โห มีทั้งบานสไลด์ด้านบนนะคะ แล้วก็บาน fix ด้านข้างตรงนั้นเป็นบาน fix โอ้โห เป็นห้องนอนที่โปร่งสบายจริงๆ ยังมีพื้นที่อีกด้านหนึ่งด้วย สามารถที่จะเป็นมุมพักผ่อนหรือว่าวางของตกแต่ง วางของสะสมก็ได้ อยู่ใกล้ระเบียง แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว ทั้งหมดคือ ยูนิโอ ทาวน์ ลำลูกกาคลองสี่ค่ะ ทาวน์โฮมของที่นี่เนี่ย รองรับตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้นนะ หนึ่งที่จอดรถก็อยู่กันได้สบาย ครอบครัวขยายขึ้นมาก็เป็นทาวน์โฮมแบบ สอง จอดรถ มีห้องอเนกประสงค์สำหรับผู้สูงอายุอยู่ชั้นล่างได้ด้วย แล้วก็อนาคตค่ะ จะเปิดตัวทาวน์โฮม สาม ชั้นเพิ่มขึ้นมาอีก เนี่ยครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถอยู่อาศัยใน ยูนิโอ ทาวน์ ลำลูกกาคลองสี่ได้ นี่ทั้งหมดนี้คือความคุ้มครบแล้วก็ใกล้จริงๆ เข้ามาดูค่ะ ยูนิโอ ทาวน์ ลำลูกกาคลองสี่ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ